โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับใน map นั่นแหละครับมันคือ map นั้นแหละครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับนั่นคือพี่ออยนั่นเองครับออยจากช่องของ
Hello
จาก อู้ มาจากออยนะครับ จากช่องออยนะครับ งงไหมครับเอาง่ายๆนะครับ อันนี้คือพี่ออยมาจากช่องออยครับ โอเคละวันนี้นะครับ เราก็จะมาเดินทางไปภูเขากันซึ่งปกติ
เดินทางกัน
ไม่เคยจะเล่นกับใครเลยเพราะฉะนั้น ผมได้รับคำ อะไรนะผมได้รับ พี่ออยบอกว่าแบบนี้ค่อนข้างที่จะ นานนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มไปเลยดีกว่า วันนี้นะครับ เราจะมาปีนเขา เขาอะไรครับพี่ออย
เป็นเขาแอนตาร์กติกาผม
นั่นแหละฮะโอเคครับ แล้ววันนี้นะฮะ พี่ออยอย่าลืมไปติดตามพี่ออยด้วยนะครับ
ถ้ายังไม่จบ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ถ้า ยังไม่จบก็สามารถบันทึก save ได้ในของแคมป์ต่างๆเช่นผมเมื่อกี้ตอนล่าสุดผมอยู่แคมป์3ผมกลับมาผมมาแคมป์มาแคมป์แรกผม
เหมือนผมจะอยู่แคมป์2นะครับ โอเคละนักสำรวจประเทศไทยได้ไป
โอเค
เดี๋ยวผมขอปรับเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ เพราะว่าภาษาไทยมันอ่าน มันถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาษาของประเทศเราแต่ว่าการแปลของเกมนี้แล้วมัน นะครับ
ในที่นี้มีคริสตัลด้วยระวังตกน้ำด้วยผมกระโดดปุ๊บ
ได้ครับได้แล้วผมเล่นมาก่อนนะผมเล่นมาก่อน คือแบบว่าผมนี่คือ
อ้าว
เซียน obby
โอ้อ้าว
เดี๋ยวผมจะพาพี่ออยนะครับ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา
โอ้
ไปครับพี่ออย
เนี่ยมันหมด
คลิปหน้าจะมีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งมาด้วยนะครับนั่นก็คือไม่บอกดีกว่าเอาง่ายๆครับชื่อช่องเขาชื่อว่าแพนเซอร์ฮะ
ลึก
ซึ่งเราจะพามาเขามาเล่นกับพี่ออยนะครับ ผมจะพาเขามาเล่นแบบ obby ที่สดใสที่สุดในโลกนะฮะ
โอ้โห That's crazy.
ไปครับเนี่ยแหละโอเคครับ ตอนนี้ผมกับโอ้คนไทยแล้วก็มีคน อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ใช่ฮะ
มีสองเส้นทางนะแต่เส้นทางหนึ่งต้องผ่านต้องขึ้นเขาเอแอนตาร์กติกาหนึ่งรอบก่อนอะ
ว้าว
ตอนนี้ถึงห้ามตกนะผมระวังตัวเย่นะ
ผู้เปิดประสบการณ์ทางด้านการบินมา ตรงนี้นะครับไปเขาบอกว่า ต้องระวังตกก้อนหินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เปิด
โอเค ไปได้สบายไปได้สบายโอเค
โอเค
นั่นแหละตอนนี้ก็
จุดนี้ยากจุดนี้ยากผมจุดนี้ยากระวังด้วยผม โอเค
โอเครอดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนอินโดนีเซียเขาตกมาแล้ว
เป็นอินโดนีเซียแล้วเขาออกเขาไปสบายนะ
อันนี้บันไดลื่นกระโดดรัวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทำไมหัวมันเป็นสีเขียวอ่ะของพี่ออยเป็นสีอะไรอุ้ยกับ
อ๋อสีเขียวกันผม
โอ้
อาจเป็นเพราะว่ามันพอดีด้วยโอ้ยมันลมหนาตามผมมาตามผมมาเลยตามผมมาเลยผมตามผมมาโอ้ย
โอ้พี่ออย <laughs> พี่ออยเกือบตกแล้วโอเค
ตามผมมาตามผมมา ค่อยเดินมาผม
อาจจะมี episode ที่2นะครับเนี่ยเกมนี้ เพราะว่าพี่ออยบอกว่าค่อนข้างนาน
ใช่
ทางไหน
มันนาน
จำไม่ได้แล้ว เคยมาแต่ว่าจำไม่ได้แล้ว โอเคแล้วผมเคยมากับผู้หญิงอังกฤษคนหนึ่งครับ
ต้องค่อยๆเดินผม
ซึ่งเราเป็นคนไทยนะฮะ
เจอผมเจอเสาผมเสา
เสาโอเค
โอ้หนามาก
โอ้หนาวจริงๆ
เออ
หนาวจริงๆเลยดูดิผมยังยิ้มแย้มอยู่เลยเนี่ยพี่ออยก็ยิ้มยิ้มเห็นฟัน ฟันสุดขาว แล้วก็ มีอะไรนะ มีประกายแสง เนี่ยสุดยอด
โอเคผม เรามาถึงจุดนี้ผม
โอเค
ต้องเอี้ยวตัวนิดนึงเอี้ยวตัวนิดนึง
เก็บต้องซูมไปครับซูมไป
โอเค
โอเค ได้ได้สบายแล้วครับสบายนี่สบาย ปีนเขาการปีนเขาสุดสนุก โอ้ยเกือบตก
เราก็เหมือนกันเนาะโอเคตอนนี้เราอยู่ความสูงที่261โอ้ยแย่ละ
โอ้ยเชือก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  โอ้โหอุ้ยอุ้ย
ไปก่อนไปก่อนเลยโอ้ตกตก
อุ้ย อุ้ยเกือบตกแล้วครับถ้าใจเรานิ่งตัวเราก็จะเบา ถ้าใจเรานิ่งตัวเราก็จะเบาถ้าใจเรานิ่งตัวเราก็จะเบาครับโอเค ไปครับใจเย็นครับพี่ออยไม่ต้องรีบเหมือนผมก็ได้ผมค่อนข้างที่จะประมาท มีคนไทยอยู่นี้ด้วยครับ อุ้ยดูนั่นสินั่นสิ
คนมาเลเซีย
ไฮดอกไม้คืออะไร
โอเค
โอเค
โอเคไปกันต่อ แล้วก็มีทางซ้ายมือด้วยแต่ว่าต้องผ่านอันนั้นก่อน
ผ่าน
ต้องผ่านไอ้ขึ้นขายตะกร้าก่อนอะทางซ้ายมือ
โอ้ แต่เขาดูล็อกไม่แน่นหนาเลยนะครับ
ใช่ผม
นี่ไงเรามา
อันนี้ก็ ระวังด้วยระวังตกนะ
อุ้ยเกือบโดน
มันได้เอียงอ๋อเจ้า
เอ้ยเดี๋ยว เขาไปทำอะไรอยู่ด้านล่างครับน่ะ
ไหนเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยพี่ออยไม่เห็นแล้วฮะ ผมเห็นอ่ะเขาไปทำอะไรอยู่นั่นน่ะพี่ออยไปทางเนี้ย เห็นไหมครับอ่ะเขาไปทำอะไรอยู่ด้านล่าง
นั่นใครอ่ะ
นั่นคนที่วิ่งมาผ่านพวกเราเมื่อกี้เนี้ย
โอเคผม
ที่ตัวเล็กๆอะฮะ
ไอ้สบาย
ฟิอุ้ยเกือบแล้วโอเค
ค่อยๆสอบไปผม
เลือดไม่หิวแล้วครับเนี่ย
เออไม่หิวผมมันต้องนอนอ่ะ ปึ๊บโอเคอันนี้ป่ะผม
โอเคไปเราไปกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวผ่านทางเงี้ย
เขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ อุ้ย VIP อ๋อเขาเป็น
ถ้าเป็นคนมาเลย
VIP ด้วย อุ๊บโอเค ปึ๊บโอเค โอ้สบายมากครับอันนี้สบายอันนี้สบายอันนี้ไม่ได้ต่อกัน อันนี้มันไม่ได้ต่อกันแบบว่ามันต่อกันแบบถี่ๆครับแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าทำไมมันยาก ครับแต่จริงง่ายมากโอเคพี่อ้อยครับมา
โอเค
โอเค เราจะไปแคมป์เอ้ยนี่ไงเราถึงแคมป์ที่ 2แล้ว
ค่อยเดินไป โอ้อันนี้เหรออันนี้ได้อยู่ผม
อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวอุ้ยเกือบหล่นแล้วเกือบหล่นแล้วโอเคครับ เสียงกรี๊ดสุด perfect โอเค เดี๋ยวรอพี่ออยดีกว่า
perfect เกมเลย
มาครับ
โอเค
อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว โอเคพี่ออยมาถึงแล้วนะครับ
เย้แคมป์ที่หนึ่ง
ว่าคำที่หนึ่งเดี๋ยวให้พี่ออยนอนก่อนนะครับเพื่อเติมเลือดตอนนี้
โอเค โอเคอ๋ออ๋อโอเคตอนนี้เริ่มเติมผมดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อนผมดื่มน้ำก่อนกึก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 
มีขนมไหมพี่ออยกิน
กึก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  กึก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 
โอเค
โอเค
มีขนมให้กินด้วย เติมพลังงานสักหน่อย
โอเคตอนนี้พร้อมเดินทางยังครับผม
โอเคขอกินน้ำก่อนนะครับ อืม
โอเคเติมน้ำได้นะเติมน้ำได้
โอ้เติมน้ำได้ด้วย
โอ้คุณคนขนมจริงเลย จริงเลยขนมจริง
มันเอาน้ำยังไงอะ
เอ่อมาเติมน้ำ100%ให้ผมมาเติมอัตโนมัติให้ผม
โอ้นี่ไงได้แล้วครับโอเคเราไปกันเลยดีกว่าพี่ออยไป
ขนม ขอนี่กัน โอเคมานี่ผมไปก็ได้ let's go
ไปกันเลย อืมมีคนออสเตรเลียอยู่ตรงนี้ด้วย
อินโดนีเซีย
โอ้มีคนอันนี้อ๋ออินโด แหม่เขาเล่นบ่อยครับเขารู้สูตรโกง
โว้ยจุดนี้ยากอันนี้
ไปไงเนี่ยไปไงเนี่ย
ลมแรงแรงแรง
โอ้โห
ลมแรงแรงผม
ทำแรงทำแรงโอเคโอเค
ต้องการให้ถูกต้องการ เก่งเลยอ้าว
ช่วยดูผมพี่ออยดูผมไว้พี่ออยดูผมไว้ จากคนที่ไม่เคยผ่านอุ้ยอุ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ผมคือผู้ชายคนแรกที่จะผ่านสุดยอดผมผ่านแล้วโอเค
ไอ้โน่มามามาไม่อ่ะ
โอเค โอเค
อันนี้ยากอันนี้ยากนิดนึงต้องการดีๆนะ
time skip พี่ออย speedrun เอ้ยเดี๋ยวว่าใครบ้างจะพี่ออย
ไม่โอ๊ย
นะครับ
ไม่ไม่โอ้ยลงตก
เออ นะครับพี่ออยทางโค้งเกือบมาพี่ออยจะถึงแล้วครับตอนนี้
โอเคโอเค โอเค
โอเค easy bro
โอเคมาต่อ
ครับตอนนี้เราจะไป กับพี่ออยซึ่งพี่ออยก็คือ ผู้มีประสบการณ์
จุ๊บโอ้ยไม่นะก็ตกไปแล้ว
ผู้มีประสบการณ์
จุ๊บ
ผู้มีประสบ
จุ๊บเฮ้ยก็โอเคโอเค
พี่ออยไปไวมากพี่ออยไปไวมาก พี่ออยแกจะไปไวเกินโอ้พี่ออยจะไปไวเกิน
โอเคโอเคไปไวมากเลย
โอ้ยเกือบหล่น โอเคไปเราไปกันเลย
อันนี้ขึ้นเขา
อืม
เมาส์เคนเพนโก
เอ่ม
ต้องลงข้างล่างลงข้างล่าง
ไปเราลงข้างล่างกันอะไรครับน่ะ
เฮ้ยยังจะพออยู่ที่500 เมตรน้ำแข็งลื่นน้ำแข็งลื่นระวังระวังต้องกระโดดรัวกระโดดรัวกระโดดรัวพอนะกระโดดเลยปึ๊บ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 
ทางลื่นเหรอ ทางลื่นโอเค ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ โอเคโอเครอดครับรอดรอดรอด อืมอืมอืม
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเออเออ
อุ้ยเกือบรอดแล้วโอเคพี่ออยมาผมรอพี่ออย
เดี๋ยว จุ๊บ
อืม อืม อืม
จุ๊บเอ้ยเอากูกระโดด้กระโดดไม่ติดกระโดดไม่ติดบ้าเลย
โอ อีกนิดเดียวเท่านั้นเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย มาพี่ออยครับ
ใช่
พี่ออยรีบมานะครับ
เฮ้ยโง่เฟลอีกแล้วเออ
นี่เห็นไหมมีเพื่อนๆทั้งสามคนให้รอให้กำลังใจพี่ออยอยู่
ไม่เอ้าทำไมเราไม่ติดโอ้ย นะ
ถามจริงครับชุดนี้ทำอะไรให้เราได้บ้างครับเนี่ย โอเคครับทำสคริปต์รอพี่ออยมา
ปึ๊บโอเค
อ้าวว่าจะกดปิดสุดท้ายพี่ออยมาก่อนแล้วครับเฮ้ยนี่สิมีสาวสองคนรอเราด้วยโอ้ย
โอเค ไอ้ลงข้างล่างไป
เขาไม่ได้รออุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้วพี่ออยเอ้ยผมเกือบไปแล้วผมเกือบไปแล้วตกใจหมดเลย
โอเคเกือบแตกเกือบแตก ไม่ 169
โอเคผมอยู่นี่ครับพี่ออยผมอยู่นี่
อันได้พลังงานเพิ่มขึ้นเป็น50%โอ้เจ๋ง
อ๋อ
โอเคไปต่อผมต้องขึ้นเขาไว้ครับทางซ้ายอู้ย่า
โอ้โหน่ากลัวจังเลยนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god
ผม ใครควรสร้างทางใครควรสร้างทางเนี่ยอย่างเถื่อนเลย
พี่ออยตกไปอีกทีนึงนี่พี่ออยแบบว่าหลับแล้วไม่ตื่นเลยครับ โอเคผมกำลังไปฮึบโอเคสบายครับสบายสบาย
ไม่นะ
ฮึบอือฮึ ฮึบ
ตอนนี้เราเดินทางไหนเนี่ย
อือฮึโอเคสบายครับสบาย
ตอนนี้เราเดินทางน่าจะเกือบครึ่งทางผมไปทางซ้ายหรือเปล่าทางซ้ายมือผม
ตอนนี้ อืม คือตอนนี้นะครับคือว่าอุ๊ย อุ๊ยอะไรอะสว่างสว่างไปทางนี้ป่ะครับพี่ออย
โอเคโอเคผม
โอเค โอเค
โอเคโอ้โห
อะไรอู้อะไรไปเนี่ยอู้ตกทีเดียวอู้หูพี่ออยเห็นด้านล่างนั่นไหมอะมีคน
เห็นผม โอเค
โอเคโอเคโอเค
ระวังนะก็อยากก็
โอ้ ยเกือบไปแล้วครับเล่นแล้วหวาดเสียวมากนะครับเจ้าเกมเกมนี้
ขึ้นไม่ได้
เอาล่วงได้ไงเนี่ย อึ๊บโอเค
โอเค
มาแล้วโอเคที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ผู้สร้างเมฆแย่ละ ผู้สร้างไม่ต้องลงไปลงไปผม
โอ้หิมะ โอ้หนาวหนาวหนาว โอ้ยหนาวจังเลย
ต้องวิ่งตามเส้นทางไปผมวิ่งตามเส้นทางของเสาไฟผม
โอเคครับโอเค
โอ้มาอ้า นมเหลือเกินเออหนักเหลือเกิน
อู้เฮ้ยนั่นไงเราเจอแคมป์ที่สามแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
สองหน้าสองนะ
สองแล้วครับเนี่ย
ใช่แค่ที่สอง let's go
โอ้มันคือแคมป์ที่สอง โอเค
ผู้สร้าง let's go ไม่ใช่แค่ที่สองนะมันแข่งจะสกีบวย
เอ๊ะขี่เจ็ตสกีเหรอครับ ว้าว
ใช่ครับ
ขี่ยังไงอะ
สปอนตรงนี้สปอนตรงนี้ผม
spawn ได้เลยแป๊บนึงนะพี่ออย ขอนอนเติมเลือดก่อนได้ไหมอะ
ได้ครับ
ไม่เห็นเลือดขึ้นเลยอะโอเคเราแบบเราเลือดขึ้น
ขับดีๆนะเพราะจะมีสะพานทำให้ทางตกได้นะ ก็สีเขียวก็สีเขียวสีเขียว
เราขับไงอะ
โอเค
ขับไงอะ
let's go ต้องดูสีฟ้าของสีฟ้าเดินหน้าสีแดงถอยหลังก็ผมแล้วเบรก โอเคแล้วพูดอ่ะ ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว น่า
ทุกคนครับช่วยด้วยผมตก
ไปนะ
โนผมขึ้นไม่ได้
เออมันมีเส้นแบบ
เคมีมีครับมีเอาใหม่
มีเขาต้องเริ่มใหม่อ่ะ
เอาละทำสคริปต์ได้เวลา
ถ้าจะไปกัน
ที่แบบ
เดี๋ยวผมรออยู่ตรงที่เริ่มชัดแค่
โอ้ยยากยาก
เออชอบที่มา ถามมาได้ไหมผม
โอเคครับ ตอนนี้ก็
ตรงน้ำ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 
5 นาทีแล้ว โอเคละวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมี EP 2บ๊ายบาย